สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็พาเข้าสวนพุทรานมสดพี่น้อง หลังจากที่เฮาเปลี่ยนข้างใหม่ต้นเสาใหม่เด้อพี่น้องเนาะ เสาก็เสาไม้ไผ่เด้อพี่น้อง เฮาได้มีเงินหลาย ทันได้เอาเสาเหล็ก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ นี่เฮาเอาขึ้น เอาข้างใส่เปลี่ยนเสา เปลี่ยนไม้ไผ่สลับกันไป สลับกันไปเด้อพี่น้อง แล้วก็แต่งกิ่งให้แล้ว พ่อใหญ่เพิ่นแต่งกิ่งให้แล้วนี่ ต้นนี้เพิ่นสิเอาไว้สามกิ่งพี่น้อง คือเอาไว้หลายแต่พ่อใหญ่เพิ่นนี่มันเคิ่งกันไปคนละทางพอดีสามกิ่งพี่น้อง แต่งกิ่งกันแล้ว เพราะเนี่ยทำความสะอาด ที่ไม่ได้หญ้าได้หยังอีกพี่น้องเห็นบ่ ต้นนี้คือแต่งกิ่งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ปล่อยเลยบาดนี้ จั่งสิมาดึงง่ามันมัดพี่น้อง ให้ลมมาจอง สิจองตัวนี้ลงมานี่ นี่พ่อใหญ่เพิ่นก็มาจองแล้วนี่เห็นบ่ เพิ่นเอาเชือกดึงไว้พี่น้อง ดึงไว้บ่ให้มันสูงเกิน ให้มันลงมาจักหน่อย ให้มันลงมาจักหน่อยพี่น้อง จั่งสิมาจับไปอีก สูงหลายก็ดึงลงมาพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบายของการนั้น เก็บนะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็จองไว้ก่อน จั่งสิมาแต่งอีก ให้เพิ่นรอเป็นหน่วยเป็นหยังก่อนจ้า ต้นนี้เพิ่นมาได้แต่งพี่น้องนี่ ต้นนี้เพิ่นได้แต่ง เพิ่นก็สิท่าเลือกเบิ่ง ให้มันขึ้นสูงอีกจักหน่อยก่อนจ้า สิแต่งกิ่งไว้ ใบก็ดีพี่น้อง แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือแมง